สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel SSK เหมือนเดิมนะครับ และเราอยู่กันในซีรีส์ของ Thermodynamics หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ที่จะปูพื้นฐาน Thermodynamics ให้คุณไปต่อยอด แล้วแต่ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอะไรก็ว่าไปนะครับ episode นี้เป็น episode ที่ ห้า แล้วนะครับ เราก็จะมาพาทำโจทย์แล้ว หลังจากที่เราได้เรียนรู้เนาะว่าตาราง thermo เนี่ยมีตารางอะไรบ้างนะครับ โจทย์ครั้งแรกนะครับที่ผมจะพาทำเนาะนะครับ เป็นตามนี้เลย แล้วตัวพวกนี้นะครับ ผมจะบอกว่ามันจะใช้มันคือใช้น้ำนะครับ อ่า มันคือน้ำพวกนี้นะครับ เรายังไม่ไปแตะสารทำความเย็นนะครับ ตรงนี้คือใช้น้ำไปเลย ข้อแรกนะครับ เรามาดูดูหัวตารางก่อนนะครับ หัวตารางเขาบอกว่ามีอุณหภูมิครับ หน่วยองศาเซลเซียส แล้วก็ความดันหน่วยเป็นกิโลปาสคาลนะครับ แล้วก็ตัว specific volume นะครับ หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตร per กิโลกรัม แล้วก็มีเฟสนะครับ ก็คือสถานะของอ่าโจทย์ข้อนั้นๆนะครับ โอเค บางข้ออาจจะให้ บางข้ออาจจะไม่ให้มานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ในข้อแรกนะครับ ข้อมูลที่เขาให้เรามา ก็คือให้ความดันมา ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ให้ specific volume นะครับ หรือว่าปริมาตรจำเพาะเนี่ยมาเท่านี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสาม นะครับ เริ่มแรกนะครับ ตอนที่เราจะเปิดตารางเนี่ย เราต้องตั้งสติก่อนว่า ข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ มันไปแมทกับตัวไหนที่ผมบอกนะครับอ่ะถ้าจำไม่ได้แล้วผมพาย้อนดูนะครับ โฟกัสกันที่ตารางของน้ำนะครับ โฟกัสกันที่ตารางของน้ำ ตัวตารางของน้ำเนี่ย ผมบอกว่าถ้าตาราง A ขีดสี่ก็คือรู้อุณหภูมิ แต่ถ้า A ขีดห้าคือรู้ความดัน สถานะเป็น saturated saturated อะไร เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เพราะ sat มีตั้งแต่ sat liquid นะครับ sat mixture แล้วก็ sat vapor นะครับ อ่ะ มีสามตัวเนาะ ทีนี้ข้อนี้เรารู้อะไรครับ ข้อนี้เรารู้ความดัน เพราะฉะนั้น ข้อนี้เราต้องใช้ตาราง A ขีดห้านะครับ A ขีดห้า ผมก็ทำการเสกตาราง A ขีด อ้าว อันนี้มาสี่นี่หว่า A <laughs> ขีดห้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวหาก่อน อันนี้สี่ อ่า อันนี้ห้านะครับ อันนี้ห้า โอเค ตาราง A ขีดห้านะครับ เรามาดูซินะครับ มีอะไรบ้าง อ่ะ ซูมดูนะครับ ซูมดู ตรงนี้นะครับ เราเจอแล้วความดัน ห้าร้อย นี่ไฮไลท์ไว้ก่อนนะครับ อาจจะไม่เห็นเนาะ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ P ก็คือความดัน อันนี้เป็น temp นะครับ อุณหภูมิ temp อ่า temp นะครับ อันนี้เป็น V F นะครับ อันนี้ V G ครับ อย่าลืมนะครับ สัญลักษณ์ห้อย F F มันเท่ากับ Z Z liquid นะครับ G เท่ากับ Z vapor อ่า นี่จำไว้ให้ดีนะครับ เขาถามหาอะไรบ้างนะครับ ถามหาอุณหภูมิ อุณหภูมิเรารู้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดสาม ใช่ไหมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดสาม ก็มาเติมเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ จุดแปดสาม นี่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เฟส อ่า ตรงนี้ เฟสนะครับ วิธีการเราเช็คว่าไอ้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสาม เนี่ย มันอยู่ที่ วี เอฟ หรือ วี จี นะครับ อ่ะ มาดูนะครับ นี่ วี เอฟ วี จี ตรงนี้หัวตาราง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสาม นะครับ เพราะว่าเป็น วี เอฟ เพราะฉะนั้น เฟสนะครับ มันก็คือ Z liquid นั่นเองนะครับ Z liquid อ่ะ ข้อแรกจบไปนะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มหน้ากระดาษ ข้อแรกจบไปนะครับ ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองเขาให้อุณหภูมิกับเฟสมา ก็คือให้อุณหภูมิมา สองร้อยห้าสิบ องศานะครับ แล้วก็ให้เฟสมาเป็น Z vapor นั่นเอง ทีนี้เราก็ไปเอาตาราง A ขีดอะไรครับ รู้อุณหภูมิของน้ำ A ขีดสี่นั่นเองนะครับ ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนทุกครั้งนะ ผมก็เอามาเลยนะครับ ชึบ นี่ตารางนะครับ โอเค อุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เราเจอปุ๊บ เราก็ไฮไลท์เลยครับ นี่ไฮไลท์ เขาบอกว่า Sat Vapor ใช่ไหม เราไฮไลท์ตรง วี จี ไว้ด้วยนะครับ อ่า ตรง G นะ เพราะฉะนั้นเอาความดันมาก่อนครับ ความดัน ก็คือตัวนี้ นี่ตัวยึกยือ สาม เก้า เจ็ดหกจุดสอง นะครับ แล้วก็ วี จี ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์แปดห้า นะครับ เรียบร้อย ตรงนี้จบไปแล้ว ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ง่ายๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้จะมีกิมมิคขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ยาก ข้อนี้ข้อมูลเขาให้มาเป็นอุณหภูมิกับตัวของความดันนะครับ trick ตรงนี้มี trick อยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือว่าถ้าสมมุติเราไปเจอบอกข้อมูลมานะครับ อุณหภูมิกับความดันนะครับ ร้อยละเก้าสิบ เอาผมให้ที่ผมเคยเจอนะนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะเป็นสถานะ superheat Superheated Vapor นะครับ อ่ะ ก็เอามาเติมตรงนี้เลยนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น Superheated Vapor อย่างแน่นอน คำถามคือ เฮ้ย ทำไมเป็น Superheated Vapor ล่ะ เดี๋ยว episode หน้าเราจะมาคุยกันนะครับ แต่ตอนนี้ดูตารางของผมไปก่อนนะครับ ขอติดค้างกันไว้ตรงนี้ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองนะครับสำหรับสอนเรื่องการเปิดตาราง แล้วคลิปหน้าจะสอนเปิดตารางที่ต้องใช้การ interpolate เนาะนะครับ ที่เราเรียนกันไปแล้วใน episode แรก แล้วก็จะมาขยายความตรงนี้เพิ่มนะครับ อ่ะ ทีนี้ตารางที่ต้องใช้ superheat เนาะก็คือตาราง A ขีดหกนั่นเองนะครับ อันนี้ผมเสกมันมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ พอเสกมันมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมนะครับ เขาบอกว่าเป็น หนึ่งจุดสอง เมกะนะครับ เมกะคือ สิบกำลังหกเนาะครับ พอแปลงไปแปลงมามันก็คือ เอ่อ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งพัน นะครับ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย กิโลปาสคาลนั่นแหละนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูที่อุณหภูมิที่เขาให้มานะครับ ซึ่งก็คืออุณหภูมิ สองร้อย องศา ก็ขีดมาเลยครับ สองร้อย องศา V เป็นเท่าไหร่นะครับ V ก็คือตัวนี้ นี่ตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้าสามสี่ นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหกเก้าสามสี่ นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบของข้อนี้ไปนะครับ พรุ่งนี้วันต่อไป episode ที่หกนะครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องของที่มีการ interpolate นะครับ แล้วก็การเปิดตารางที่เป็นสถานะ sat mix ด้วยนะครับ มันจะมีความที่ยุ่งยากสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ยากมาก พบกัน episode ถัดไปนะครับ publish ทุกวันเวลา เจ็ดโมงนะครับ ก็เป็นอาหารสมองยามเช้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ